อันกะอันลา everyday sitting สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีนะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ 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 สวัสดีจ้า วันนี้นะครับก็จริงๆ ไม่เคยดูคนอื่นเล่นมาก่อน คือผมเห็นผมเห็นแค่ว่ามีคนเล่นนะครับ แบบคนเล่นมากมายนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เคยเล่นมาก่อน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นกันครับกับ คือหลอนซ่อนทางนะครับใน Drive นะครับ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่า โอ้โห ภาษาอังกฤษอะ I never knew that this would be the longest night of my life. It's all Silent Hill ภาคไหน ภาคไทยหรือเปล่า นี่ ปากซอยกี่บาทเหรอ เดี๋ยวกดมิเตอร์เลย ผมกดมิเตอร์เลยอำเภออุ้มผางนะครับ ระวังช้างป่าเหรอ เดี๋ยวกดมิเตอร์เลยน้อง เดี๋ยวพี่กดมิเตอร์เอานะ โอ้ยเราก็ซิ่งด้วย แล้วก็แบบ ตึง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 ง่วงจอดพัก มิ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 ปิดทองฝั่งลูกนิมิต What's up man เย่เย่ what's up what's up เด็กแว้นนะ ตึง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  I wonder if you know A B C in Tokyo in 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 Tokyo Fast and Furious กีตาร์ drip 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 Fast and Furious กีตาร์ drip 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 I wonder if you know if you see me Tokyo เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย อะไร รีบไปไหนครับพี่ โอ้อืมอืมทำไมอ่ะ อืมอืมทำไมอ่ะ อืมหยุดเลย อืมมาสิอืมโอ้ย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 อืมมาสิมาจะงัดเหรอ อืมเฮ้ย ลงลงรถมาคุยกันเลยวะ อืมขับแบบคนเมาเลย เมาไม่ขับนะครับ เด็กๆทุกคนอย่าเมานะครับ เขาเอกินะหรือเปล่า เขาทรายกาแล็กซี่นี่แหละครับ เขาคอด้วย เขาไม่รักนะครับ เขาไม่รักเราก็ไม่ต้องซนนะครับ อืม นี่ขับเลนขวา <laughs> เราต้องเปิดวิทยุไหมตั้งจิตอธิษฐาน <laughs> เปิดวิทยุฟังปะแบบขับรถกลางคืนมันต้องเปิดวิทยุฟังปะอันนี้เราต้องตรงไปก่อนปะเปิดเหรอ เราจะเปิดยังไงอะเอ้ยนี่ไง เอ้า เปิดได้จริงด้วย
ยามค่ำคืนมิดมืด
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเหลืองวะเนี่ย เหลืองวะเนี่ย ฟังได้ใช่ไหมทุกคน ทุกคนตอบผมทีว่าฟังได้ใช่ไหม วิทยุ เสียงรอสาย รายการคืนหลอนซ่อนเงื่อน เงื่อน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  ไปฟังเพลงกันต่อครับ
ยามค่ำคืนมิดมืด อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียว
เออเออคุณมิกินะส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเย่ตีสองแล้วครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับ
หวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงคืนนี้
สามารถขอเพลงมาได้เลยนะครับตอนนี้แต่น่าจะมีเพลงเดียว
เจออะไรแปลกตัว หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาศาลเจ้า
และรายการวันนี้สนับสนุนโดยยาสีฟันยาสีฟันเม็ดอม ฟูโพโพไซดอน
เสียง
เฮ้ย
ดังก้องกอง
ใครไปยืนข้างถนนตอนนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวโดนรถชนนะไอ้น้อง เออหลอนซ่อนทาง นายสินะ Night Drive หลอนซ่อนทาง ฉันกำลังหลอนแล้วและฉันกำลังซ่อนทาง ไม่นะเขากำลังหลอนซ่อนทางอย่างนั้นเหรอ เอออย่านะ เราเขาจะไม่ถึงที่หมายแล้วนะถ้าเขาหลอนซ่อนทางอยู่แล้วก็
เสียง ดังก้องกอง
เสียงอะไรอะ
ไปในหูเห็นเงาดำๆลอยความเหมือนวิญญาณ
ว้าว
ใจ
ว้าว
เนื้อไหลอา
ว้าว ว้าว
จนแทบ
ว้าว
จอดรถหยุดพัก
เช้าจ้า
ขับผ่าน
กับการที่คนซ่อนแฟนซ่อนแสง
บรรยากาศ
สนไว้ ใจสั่นไหว ใจไร ตาใจจางนะ ไอ้เจ้าไว้ ใครอะ
ภาวนาให้ถึงบ้านโดยปลอดภัยคืนนี้น่ากลัว
น่ากลัว
เจออะไรแปลกตัว
เออ หลอนซ่อนทาง เออเออเกมือ ลอนซ่อนทาง ลอน เออลอนซ่อนทาง ลอน ลอนไหม ลอนนิดหน่อย
เสียง ดังก้องกอง
ใครอ่ะ เฮ้ย
ในหูเห็นเงาดำๆลอยความเหมือนวิญญาณ
ลอนซ่อนทาง
ตามเร่งความเร็วขับผ่านไป
ขอโทษครับเอ้ยอย่าบังอย่าบัง มองไม่เห็นทางแล้ว โอ้ โอ้โหไม่ต้องเห็นต้องดูดปากกันขนาดนั้นก็ด้วยอุ้ยตกตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้ย อ๋อ อ๋อ
ใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝง
เฮ้ยผีเปรตผีเปรต ผีเปรต ด้วยพลังของการตีพ่อตีแม่ ปกป้องโลกใบนี้ไว้ โอ้ยผีเป็ดหัวลำโพง เออ <laughs> มาแล้วผม log in แล้ว มาทุกคนเราต้องสังเกตนะ เราต้องสังเกตนะทุกคน ผม skip ตรงนี้ได้ไหม <laughs> ว้าว ฮะ จบแล้วเหรอ เฮ้ยเปลี่ยนเพลงด้วย เย้ โย เอย เออ เออเออเออ เออเออ เออ เออ อืมขับปิดเลนด้วย เออเช้าวันใหม่แล้วน้อง เออ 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 ก่อนที่เราจะไปกันนะครับก่อนที่เราจะไปกันนะครับเราจะต้องไม่ไปแบบดีๆนะครับเราจะต้องไม่ไปดีๆนะครับ เราต้องไปแบบ มีความสุขนะครับ
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
ไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง
เออไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง
<laughs> เฮ้ยมาแล้วครูบา ว้า
ครูบาปราบไดโนเสาร์
ครูบา
ครูบาช่วยหมูเด้ง
ครูบา
ครูบาเก่งจร
ครูบาเก่งจริงๆนี่ที่หยดหลอกหมูเด้ง
ิงๆ ครูบาช่วยด้วย
ช่วยด้วยที่หยด
ที่หยด หลอกหมูเด้ง
หลอกหมูเด้ง
ครูบาช่วยด้วย
เออที่หยดที่หยดหลอกหมูเด้ง
ที่หยด หลอกหมูเด้ง
หยุดนะที่หยุด เจ้าอย่าหลอกหมูเด้งนะ
เออหยุดนะที่หยุด อย่าหลอกหมูเด้งนะโอ้ยเอาโหเอา
ชโย ครูบาช่วยหมูเด้งครูบาจับที่หยดใส่ลงในบาตรแล้ว
เอาใส่บาตรเลยเหรอ เอาเอาที่หยดใส่บาตรเลยเหรอ ครูบาครูบาตึงเกิน
ครูบามีเมตตาครูบาไม่เบียดเบียนใคร ครูบาให้อภัย ครูบาปล่อยที่หยดออกจากบาตรแล้ว
เอ้ยปล่อยที่หยดออกจากบาตรด้วย
ขอบคุณครูบา ต่อไปข้าจะไม่หลอกหมูเด้งข้าจะไม่หลอกใครข้าจะเป็นมิตรที่ดีของทุกๆคน
เย้ เย
ที่หยด้ รักครูบา
ที่หยดรักครูบา
ที่หยด รักหมูเด้ง
ที่หยดรักหมูเด้ง
ครูบาช่วยหมูเด้ง ครูบาช่วยที่หยด
โอ้โห
You got a heartache.